อ่าครับผมวันนี้มาขายน้ำมันเครื่องของเอิร์ธนะครับผมแจ๊ส
อ่า
เดี๋ยวเราจะมาลองกันที่ชอบที่ถ่ายคือซิกนะซิก
ติ๊กท็อป
ซิกท็อป
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับมาเปลี่ยนได้
มีโปรโมชั่น อ่าฮะ
วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
อยู่ที่ไม่ไม่เหลือสองวันแต่ไม่ทันแล้วแหละเดี๋ยวเขาทำเรื่อยๆอู่อยู่ที่ไหนนะนอกมินร้อยเจ็ดนอกมินเจ็ดสิบสี่
เอาอีกสองวัน เจ็ดสี่ อ่า
บี Auto Fix B Auto Fix เขาจัดโปรโมชั่นเรื่อยๆนะ อันนี้โปรโมชั่นทั้งหมดเนี่ยพันเก้าแต่ว่าของเอิร์ธเท่าไหร่พันเจ็ด
พันเจ็ด
พันเจ็ดคืนเงินเจ็ดร้อยของผมพันเก้าคืนเงินเจ็ดร้อยนะสองห้าลิตรของเอิร์ธสี่ลิตร
อ่า สี่ลิตร
เดี๋ยวเราไปลองกันว่ามันจะดีไหมคราวที่แล้วเนี่ยของผมใส่ไปแล้วเนี่ย
อืม
ที่ว่ามันมันไม่ดีไม่ดีอะเพราะว่าเกียร์ผมเสีย
เสียเสีย
คราวนี้มาแก้ตัวอีกทีเอาลองของเอิร์ธดิเอิร์ธเนี่ยแน่นอนเลยปะเรามาดูกัน
ได้
อ่าครับผมมาต่อกันนะครับ
ปกติเขาเติมกันสองสองขีดเหรอพี่
ใช่สองขีด สองขีดบน
โอ
ขีดบนอ่ะให้ให้ถึงขีดบนเอิร์ธไม่เติมไม่ถึงขีดบนตลอดเลยเหรอ
้ ที่ผม เติมครึ่งกลางระหว่างขีดสองขีดแต่ผมจะชอบเติมให้มันล้นครึ่งกลางขึ้นมาหน่อยนึง
อืม
อันนี้ไม่แน่ใจนะใคร
เป็น เป็นเทคนิคที่แปลกไปนิดนึง
เออใครใครรู้ความจริงนี่ว่าต้องเติมยังไง
เฮ้ยผมว่ามัน
คอมเมนต์หน่อย
เออมันเลื่อน
นะ
แต่ผมว่ามันเลื่อน
ลื่นนะ
เลื่อน
โอ้โคตรมันอะ
เลื่อนเลื่อนเลื่อน
<laughs> โคตรมัน
เลื่อนเลื่อนเหมือนผมเลยเลื่อนเหมือนผมที่ผมใส่เลยรู้สึกเนี่ยพอ
เออ
พอวิ่งออกตัวรู้เลยว่าลื่นจำจำได้เลยนี่ feel คล้ายกันเลย
เราออกทางไหนดีแล้วจะไปโผล่ไอ้ตรงเส้นนั้น
ก็ ก็นี่ไง
ทางขวาป่ะ
ใช่ขวาขวาขวา
ขวามันจะเป็นถนนใหญ่ที่พี่
ใช่ขวาถนนจะเออจะออกที่ไหนอะ
ไปลองวิ่งนี่กันไหมนี่ไอ้
ช็อกโกแลตเหรอ
ช็อกโกแลตเนี่ย
ได้ได้ได้
ตรงนี้มันต้องไปกลับรถไกลไง
ได้
ซ้ายมันไปได้หรอไม่ได้นะ
ไม่แน่ใจว่ะ
เออกลับรถแต่
อ๋อช็อกโกแลตก็ซ้ายไงช็อกโกแลตก็ตรงไปซ้ายแล้วก็ไปยูเทิร์น
อ๋อใช่ตรงนี้มัน
นี่มันนี่อีกอันหนึ่งเออมันคล้ายๆช็อกโกแลตแต่ไม่ใช่
งานนึง
ผมว่าลื่นถ้าเราถามผม
เปลี่ยน น้ำมันเครื่องใหม่เราจะขับกระโชกโคกฮากเล็กน้อย
ผม ถามผมผมผมว่าลื่น ลื่นแต่แม่งเอิร์ธลื่นแต่มันเหมือนมีกำลังอัดอะ มันลื่นนะ แต่ต้องถามต้องถามใจเอิร์ธอะ สำหรับผมนะผมรู้สึกอย่างนั้นต้องถามต้องถามอีกทีเพราะเอิร์ธเหยียบเหยียบเหยียบคันเร่งไง
อ๋อ ปกติผมเป็นพวกขับรถ อืดๆอยู่แล้วพี่ต้น ไงบ้าง
อืมก็ได้อยู่นะได้อยู่นะเออก็รู้สึกว่าถึงรู้สึกถึงกำลังกำลังกำลังเร่งเหมือนกันนะ เฮ้ยได้
แจ๊สมันแรงน้อย
เออก็จริงก็จริงก็จริง
แจ๊สมันแรงต่อย
เออต้องถามเอิร์ธแหละเอิร์ธคนขับไงคนขับประจำไง
ๆเดี๋ยวลองไปวิ่งดูตรงที่มันโล่งหน่อย มันก็โล่ง เอาความรู้สึกแรกก่อน
เออความรู้สึกแรก
ก็เหมือนที่เคยทำคลิปกันทั้งก่อนใช่ไหมรู้สึกว่ามัน
เออ
ไหลไหลดีขึ้น
ใช่ใช่ใช่ไหลดีขึ้นเบรกเบรกต้องเบรกมากกว่าเดิม
อ่า หรือว่าถ้าอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องแตะยกตีนลอยๆแล้วมันก็ไหล <laughs> แต่ตอนนี้
ถูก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 นี่ไงนี่ไงไม่ต้องเบรกมากกว่าเดิมต้องเบรกลึกกว่าเดิม
อ่าตอนนี้ต้องเบรกหน่อย
ต้องเบรกหัวทิ่มมากกว่าเดิมมันจะมันจะที่ใช่เลยเนี่ยเอ๊ะเฮ้ยมันเราไม่ได้มโนนะคันที่ใส่รถผมก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะมันมันเลื่อนขึ้นแล้วต้องเบรกมากกว่าเดิม ความลื่นแม่งลื่นขึ้นจริง ต้องยอมรับเลย
คุณเนี่ยนะเอาผมเร่งมาตรงเนี้ยผมก็ ปล่อยทิ้งไป
คิดว่าคงจะให้ test รถเอิร์ธอะของผมไม่ของผมไม่ถ่ายรถผมละเพราะรถผมอะใส่แล้วต้องรอประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
มันถึงจะรู้ว่ารถดีว่าจะดีไม่ดีแม่ง
เขาทีไหมใช่ไหม
กว่าจะเข้าที่เออแต่ของเอิร์ธเนี่ยใส่ปุ๊บรู้เลยเนี่ยอาการแม่งรู้เลย
ของเดิมผมเป็นซิกอยู่ด้วยแหละแต่มันคนละคนละรุ่นกันแค่นั้นเอง
คนรุ่นกันใช่ไหมอ๋อมันเลยแตกต่างไม่เยอะใช่ไหม
ผมว่านะเออ เอาลองดูก่อน อันนี้ทางโล่งหน่อย เราต้องมาจากช้าๆก่อนนะจะได้ test กำลังอัดได้เรา วันเราขับมาสักอืดๆ อืดอืดๆเราอยากแซง
เฮ้ยได้อยู่นะ เฮ้ยได้อยู่นะ อืมได้อยู่นะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ ลื่นอยู่นะ
มันลื่นนะผมรู้สึกว่ามันลื่นเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ลื่นเลย
อืม กำลังอ่านอะกำลังอ่านเออกำลังอ่าน
กำลังอัด จะรู้สึก ผมว่าปกติแต่ว่า
ปกติใช่ไหม
ด้วยเสียงหรือ feeling มันจะทำให้รู้สึกโหวงโหวง
อ๋ออ่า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 
ไม่รู้ว่าเพราะมัน มันอาจจะลื่นจัดเลยก็ได้เราเลยรู้สึกอย่างนั้น
ลื่นจัด การเสียดทอนการเสียดทานน้อยเสียงเลยไม่ค่อยมี
เออปกติมันจะมันจะอื้ออึงกว่านี้
จะลั่น เออเออเออ
ประมาณนี้ ปิดแก๊สครับต้องปิดแก๊ส โอ้ยเป็นน้ำมันยิ่งแบบไปกันใหญ่เลย
โอ้ยเป็นน้ำมันแล้วแม่งยังกับรถ ยังกับรถทำเลยอ่ะ
นี่แหละนี่แหละความแรงของแก๊สโอ้
เฮ้ย
แต่ช่วงล่างไม่ได้ทำ
ไม่ธรรมดาเอ้ยได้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 เอ้ยได้นะได้นะได้นะ
มึงจะพาลงคลองอยู่แล้ว
ได้ได้ได้โอ้เปลี่ยนยกก็ไม่เปลี่ยน ไม่ได้ได้
โอ้ยเห็นร้านอาหารแล้วอยาก ดีกีตาร์
เออ
ก็จะได้กลับไปเล่นแล้วเนี่ย
เฮ้ยร้านนี้
ตอนนี้ร้านก็เปิดแล้วนี่ เปิดแล้ว
เปิดแล้วร้านเปิดแล้ว
แต่ยังไม่มีดนตรีนะเล่นไม่ได้
ใช่ก็มันมันทำไมข้างในร้านคนน้อยทำไมข้างนอกร้านคนเยอะงงว่ะอะไรของมันวะ
แต่รถเต็มเลยนะ
เออรถข้างนอกจอดเต็มเลยรถข้างในไม่ค่อยมีนะ
เออมาตกปลากันนะพี่
เอออะไรของมันวะ
เออรู้สึกได้เลยว่าลื่นขึ้น
นะ
เสียงเหมือนไม่มีกำลังอัดแต่มันมานะ
มันมาใช่ไหม
รู้สึกแล้วมันดึงแบบอืม
ดึงไม่รู้แต่แน่ๆเลยคือไอ้น้ำมันซิกเนี่ยแม่งลื่นจริง
ลื่น
เรื่องลื่นแม่งลื่นจริง สำหรับผมนะสำหรับเอิร์ธก็ต้องต้องถามเรื่องเรื่องกำลังอัดเรื่องอัตราเร่งต้องถามเอิร์ธเพราะเอิร์ธแตะคันเร่งไงผมไม่รู้ด้วย
อ๋อ
เป็นไงพวกอัตราอัตรากำลังอัด อัตราเร่ง เทียบกับของเดิม
เทียบกับของเดิมโอ้ยผมว่าของเดิมมาช้ากว่าดีกว่า
อ่าโอเค เห็น
แต่ว่าต้องไอ้นี่อย่างหนึ่งด้วยนะเพราะว่ามันเป็นภาพจำจากตอนน้ำมันเครื่องมันถึงระยะเปลี่ยนแล้ว
เออก็จริง
น้ำมันเครื่องมันจะเริ่มหมดอายุแล้ว
ไม่อยากทำแบบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ๆแล้วก็ลอง test ทีละตัวทีละตัวนะแม่งถ้าจะมันน่าดูเลย
ควร เราควรจะมี
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์นะครับ
ค่าได test dyno อย่างงี้นะแต่แม่งเปลืองรถน่าดูเลย test test dyno เนี่ย
เออถ้ามีสปอนเซอร์เนี่ยนะผมก็จะ test ตั้งแต่นั่งไล่เผาน้ำมันทีละฝาให้ดู
เออ
อ่านี่จุดวางไฟขนาดนี้นะ
เผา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 แบบน้าแจ่มอะเหรอ
อ๋อนะแจ่มทำไปแล้วเหรอ
เออน้าแจ่มเผาไปแล้วเผาจนเผาจนไหม้อ่ะ
ว้าว
เผาเผาเผาน้ำไม่อ๋อน้ำมันเครื่องเอ้ยมันหัวหัวหัวเชื้อ
เอ้ยอันนั้นนะ เออนะนะแจ่มแกเผาหัวเชื้อ
เออเออเออ
การทำการทดลองแปลกๆน้ำมันเครื่องไปทอดไข่ดูอันไหนลื่นกว่ากัน
เออเออ
ต้นลองไหมพี่ ลองลองลองดูหาจุดจอดกัน
เออมามาลองมั่งก็ดี เหมือนจะเริ่มมีดนตรีแล้วนะเนี่ย
นั่นน่ะดิ
เอาไมค์ออกมาตั้งแล้วอะ
เออ
ถ้าไม่มีดนตรีเขาไม่ไมค์ออกมาตั้งหรอกเขาจะเก็บหมด
ใช่ไหม
ใช่
ผมก็เล็งๆอยู่เนี่ย มันเปิดไม่มี
เปิดเริ่มมีแล้วนี่หว่า
มีก็ได้ลุ้นเลยนะพี่ต้น
อืมพูดยาก
เรียกว่าได้ เลยกันเลยได้เฮ
ตอนนี้นะต้องพอดีผมตั้งกล้องผิด จริงๆมันต้องเออตอนนั้นนี้
อ่ะด้านนี้ด้านนี้ แล้วนี่พี่ต้นจะลอง ขับแจ๊ส พี่ต้นจะรู้ว่าโอ้รถพันห้ามันอืดนะ <laughs> เทคเดียวเอ้ยอะไรนะ แคมเดียวต่างหาก
เออเนอะว่ารถเราอืดนะ เออพันห้ามันอืดจริง
อืดพี่อืดอืด
แต่ลื่นจริงว่ะ ผมนี่ผมเลียๆนะผมเลียๆคันเร่งนะ
อืม
อ่ะขอกดนิดนึง เฮ้ยโอเคเฮ้ยโอเคโอเค เฮ้ยโอเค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 เฮ้ยอัตราเร่งดี เฮ้ยอัตราเร่งดี ไม่ขี้เล
แต่เสียงมันดูหวงหวงไง
อืมเสียงดูเสียงดูโหวงใช่แต่ว่าแต่แต่แต่ว่าเวลาวิ่งไม่โหวงเลย
มันรู้สึกแบบ เอ๊ะ
เนี่ยไอ้ feeling ที่แตะคันเร่งอ่ะรู้รู้เลยว่าแม่งอัตราเร่งดี
ว้ายมาแล้ว
อัตราเร่งดีอัตราเร่งดี
ว้ายไม่ป้าออกจากซ้ายมาขวาสุดเลยเหรอจ๊ะ สุดยอดเลยนะว่าอยู่ต่างจังหวัด
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด
การทดทดสอบ
เฮ้ย
skill ของเราพี่
เออเฮ้ยดีดีดีเฮ้ยโอเคโอเคเฮ้ยโอเคแล้วทั้งนั้นอ่ะเดี๋ยวเจอกันของผมของผมคงไม่รีวิวนะไม่เกียจรีวิวแล้ว
อยากลองเหมือนกันนะพี่ต้นอีกคลิปหนึ่งก็ได้อีก take หนึ่งอยากลองคัน
ได้ได้ได้
Accord ด้วย
โอเคโอเคอ่ะก็เดี๋ยวทำแค่คลิปอันนี้อ่ะลงไปก่อนเลยแจ๊ส
อี พี หนึ่งได้โอเค
แจ๊ส อี พีหนึ่งอ่านี่เปิดแอร์โคตรเย็นเลยนะถ้าปิดแอร์แม่งจะยิ่งกว่านี้อีกนี่น้ำมันปะน้ำมันปะ
น้ำมันนี่
ลองแก๊สหน่อยได้ปะ
กดเหมือนเดิมเลยพี่ต้นสูตรเดียวกัน อันนี้กดยากหน่อยปุ่มไม่ค่อยดีแล้ว อ่ะ ใช่นี่
แก๊สแก๊สนะแต่ผมไม่อัดนะไม่ไม่ไม่อัดนะ
ได้ครับ
ผมวิ่งธรรมดา ไม่เหยียบเร่งเอาแค่เมื่อกี้แหละพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตัดครับ จอดซื้อทุเรียนด้วยไม่คนแถวนี้ขับรถกันแปลกประหลาด
เออ
นี่จะจอดมันก็จอดเลนสองเลยอ่ะ
ตอนนี้มันเหมือนแบบนอกเขตพื้นที่ควบคุมอ่ะ
ขับยังไงก็ได้ตามใจกูเงี้ยเหรอ
เฮ้ยโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคไม่ต่างต่างกันมานิดหน่อยเอง
อืม แก๊สกับน้ำมันผมรู้สึกว่าตีนต้นอะแก๊สจะพุ่งๆกว่านะ
อืมอืมโอเคเลยโอเคเลย
เวลาขับแก๊สทุกทีเลย
เฮ้ยดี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 
ไปลองกัน zic top เบอร์นี้เบอร์ศูนย์ ดับเบิลยู สี่สิบนะพี่ต้น
ใช่ศูนย์ ดับเบิลยู สี่สิบเออของเอิร์ธศูนย์ ดับเบิลยู สี่สิบนี่หว่าจริงๆแล้วเอิร์ธศูนย์
อืม
ดับเบิลยู สามสิบก็ได้นี่หว่าจะลื่นกว่านี้อีก
สามสิบก็ได้สี่สิบมันเอ้ยท็อปมันเป็นสี่สิบมั้ง
สามสิบก็มี
สามสิบก็มีด้วยเหรอ
ใช่
ผมดีแล้วสี่สิบมันได้เหนียวเหนียว เอามือบัง สี่สิบก็ดีแล้ว
แต่เอิร์ธรถมันสิบปีแล้วนี่
โอ้ยสิบกว่าปีแล้วพี่ปี
เออสิบกว่าปีก็สี่สิบได้แล้วแหละ
สองพันแปดน่ะ
แต่จริงๆแล้วว่าบาง จะถามหลายๆคนเขาบอกว่าสามสิบสี่สิบทั้งหมดแหละ
ใช่
อืม
ผมก็ แล้วแต่เลยว่าช่วงนั้นโปรของ เบอร์ไหนถูก
อืม
ก็เติมทั้งสามสิบสี่สิบเลย
แต่แต่สามสิบแบบสี่สิบแบบมันจะว่ามันเหนื่อยกว่ากำลังอัดมันเยอะกว่า
อ๋อแต่มันแต่มันก็จะอืดไงพี่
เวลาเติม
ที่รู้สึกนะ
เครื่องเครื่องติดแก๊สเอิร์ธเวลามันร้อนแล้วอ่ะมันไม่มันไม่หนืดหรอก
อ๋อ
มันจ้องแต่จะจะจะแบบ
จะบางนะ
เออจะบาง
จองแต่จะบาง
เออสี่สิบพอดีแล้ว
อืม แต่ถ้าน้ำมันก็สามสิบดีกว่า
ใช่ใช่เราวิ่งแก๊สกันอยู่แล้วถูกปะล่ะ
ใช่
มีห้าสิบผมจะเอาห้าสิบเลย มีนะต่างประเทศมีนะ
เฮ้ยมีมีมีนี่ไงพี่ต้น
เออ
อะไรวะห้าสิบ ด็อกเตอร์คิวไงห้าสิบ
โอ้โห
ต้องลองต้องลอง
กิโลอ่ะต้องกี่กิโลอ่ะ
เตอร์คิว หมื่นสองเหมือนกันมั้งส่วนมากมาตรฐานมันจะเป็นหมื่นสองครับพี่
อ๋อเหรอ
อืม
นี่โมตุนก็ต้องหมื่นสองดิวะ
ยกเว้นตัวท็อปของมันมันให้หมื่นห้า
โม โมตุนทำไมให้หมื่นเดียววะต้องไปเช็คอีกทีว่ามันเท่าไหร่ อาจจะเลยได้สักสองพันผมว่านะ
ใช่มอตุนมันอยากให้เปลี่ยนเร็วมาก
อืม
ต้องดูระยะยาวนะไม่เคยใช้ใช้จน ครบ ระยะมันเหมือนกันนะ
ซิกซิกกันเหรอ
อืม
อ๋อ ไอ้ยตัวตัวตัวใช่นี่อ๋อนี่ไม่ใช่ซิกนี่อะไร
ซิกเหมือนกันพี่
ตัวนี้ซิกมันอะซิกอะไร
ซิก X เก้า X เก้า
อ๋อไอ้เก้า
อ่าตัวก่อน X เก้า แต่ว่า เปลี่ยนเร็วไง ยังน่าจะประมาณ เก้าพันได้แหละเก้าพันหมื่นได้แหละ
อืม ไอ้เก้านี่มันมันได้หมื่นห้าเหมือนกันปะ
หมื่นสองนี่หมื่นสามหรือหมื่นสองก็จำไม่ได้ประมาณนั้นแหละ
เอาสองเหรอ เฮ้ยลื่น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 ดีลื่นดี
เฮ้ยเออหรือมันเค็มไม่หมื่นห้าวะหมื่นห้ามั้ง
หมื่นห้าแน่เลยแต่ว่าเปลี่ยนก่อนแล้วเนี่ย
เออ
หมื่นห้าหมดแล้ว
ไม่เป็นไรได้โปรเอาโปรจะเอาโปร
แต่ เออได้โปรเอาโปร หรือไม่จริงก็ซื้อไปเก็บไว้ก่อนก็ได้ถ้าเขารู้เงี้ย
มันต้องไม่เสียค่าเปลี่ยนไงพี่
อ๋อเออจริง
ไม่เปลี่ยนฟรี
จริงจริงตอนนี้เป็นฟรีแค่เป็นร้อยหนึ่ง
เออไม่เห็นได้ฟิลเตอร์เลยอ่ะเห็นมันใส่ให้แล้ววะ
เออ ไม่มี
ไม่มีนะ
แม่งไม่ให้ละไก่
ไม่เป็นไร ฟิลเตอร์อันไม่กี่บาท
ใช่ไหมอันนี้ก็คุ้มแล้ว เออ กองกองแอร์เท่าไหร่นะ
อืม กองแอร์อันประมาณร้อยยี่สิบได้
โอ้ไม่หรอกร้อยกว่า
แล้วเป็นยี่ห้อมันก็แพงหน่อยของ Honda แท้ก็สองร้อยกว่าบาท
เฮ้ยตอนนี้นี่แต่กองฮอนด้าแท้ก็เอาแล้ว
เออ
เฮ้ยที่กองฮอนด้าแท้โหดนะสองเท่าไหร่สองร้อยกว่าสามร้อยไหม
ประมาณนั้นประมาณ
เออกองฮอนด้าแท้นี่โหดนะ แค่นี้โอเคแล้วผมว่าโหดแล้วเนี่ยโหดแล้วผมชอบเลยในกองฮอนด้าแท้เนี่ยไอ้เหี้ยโคตรโหดเลยว่ะ คือตอนแรกผมกะว่ากองคงให้ของปลอมมาแล้วกะว่าจะเปลี่ยนทิ้งผมอะแต่จะไปซื้อของปลอมของใส่ของแท้ใส่นี่เท่ากับว่าโอ้โหแม่งได้คืนเจ็ดร้อยเต็มเต็มอะ
อ๋อ ใช่เดี๋ยว
ตอนแรกกะว่าได้คืนแค่ห้าร้อยว่าต้องเปลี่ยนเก่งซื้อกองใหม่ไง
เออ ผมว่ากะว่าอาจจะได้กองโบสหรืออะไรเงี้ย
เฮีย เออ เต็มที่ก็จีนแบบกากๆเลยอะนึกในใจอะ
ยี่ห้อ <laughs> นึกถึงกองตัวเองผมชอบซื้อกอง ร้านอู่แล้วก็ซื้อของจีนใส่
ผมไม่น่าเชื่อนะครับว่าเอิร์ธแม่งดูสูงไปสูงไปเลย
นะครับ สูงไอ้รถไอ้แจ๊สเนี่ยเวลาขับจะรู้สึกสูงพี่
อ๋อเหรอ
เออ
สงสัยผมว่านี่แหละเบาะมันแหละเอิร์ธ
ทรงด้วยจริงๆทรงรถมันเป็นทรงรถที่มันแบบยงโยกยงโยง
ไม่นะเบาะเบาะสูงเอิร์ธเบาะสูงเบาะสูงกว่าเบาะสูงกว่าผมเยอะเลย
อ๋อ เพราะว่าเวลาไปขับไอ้
ของผมจะอยู่ประมาณนี้
อ๋อ นะครับซันนี่นีโอมจะรู้สึกมันเตี้ยมากเลยอะ
เบาะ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 
นะ
เบาะมันสูง
เชฟเชฟเบาะกับพวงมาลัยเลย
อืม
แต่ถ้าไม่สูงมันก็มองไม่พ้นคอนโซลพี่
จริง จะอยู่อย่างนี้เฮ้ยก็ผมก็มองว่าพวกกระโซนนะแล้วผมอะ
อืม
แล้วผมมองมองแล้วสายตาอยู่ตรงเนี้ย เสียวเสียวเสียวติดติดรถตัวเอง
ไม่ต้องเลื้อยอันนี้ไม่ต้องเลื้อย
ทุกวันนี้ที่บอกว่าจะหาพวงมาลัยให้มันเล็กลงอ่ะเพราะว่ามองแล้วมันสายตามันติดตรงนี้ไง
อ๋อปรับไม่ได้พี่ต้นปรับขึ้นลง
หมดแล้วปรับจนเออปรับจนสุดแล้ว
สุดแล้ว ไอ้เล็กๆก็ดีพี่แต่ดิฟได้ไง
เออว่าจะหาวงเล็กกว่าเดิมอีกนิดหนึ่ง
การยก
มาสิครับมาสิครับ
คุ้มค่าคุ้มค่าอีกหมื่นห้าพันโลค่อยเจอกันเอาแขวนได้ยังวะ
เห็นไหม
ในหน้าพี่ซิโก้มีแล้วเอาไม่มีแล้วนี่หว่าใครเป็นใครไปแล้ว
เป็นนี่เป็นไอ้แมเออแมสเออแล้วแมสซี่
บาซ่า
บาร์เซโลนา
บาร์เซโลนา เราปกติจะเป็นหน้าซิโก้อะหลาเลย
นี่นี่นี่
หาว่าเอ้ยอ้าวทำไมมัน ฟุตบอลมันเกี่ยวอะไรกับน้ำมันเครื่อง
ไอ้โลโก้หรือโลโก้ทองมันเด่นมากเลยนะ
ใช่
โคตรเด่นเลย เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาเองไหม เดี๋ยวเขายากไหม
ไม่เอาไม่ยากพี่ไม่ยากสบายมากหน้ามันสั้นจุดเดียว
เออลืมไปว่าหน้ามันสั้น ชินไปหมด
ต้นขับหน้ายาวได้นี่ก็สบายมาก จัดการ พักเคลเข้าเสา <laughs> ประตูพ้นเข้าเสา
<laughs> เออ
เย่ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ
อ่ะโอเค
เงียบมากเลยเนี่ยถ้าไม่ได้ยินเสียงเลยพี่
เงียบกว่าเดิมไหม
เงียบเลยอ่ะ
อ่ะเรามาดูเรามาดูเรามาดู
เนี่ยเนี่ยนั่งในรถเนี่ยแหละ
ตอนแรกดังกว่านี้ใช่ไหม
ดัง
เฮ้ยโอเคนะ
ดังดัง
เออเงียบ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 เออเงียบจริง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 เพราะอยู่นู่นมันเสียงดังไงไม่สังเกต
เงียบเลยนะ ปกติมันจะแบบ
โอ้ย เงียบกิ๊บเลยอ่ะ
เออ ให้ต้นถือ อ้าวมาแล้ว
อ่ามาฟังเสียงเครื่องเสียงเครื่องไม่เงียบเงียบกว่าเดิมด้วยนะ
เงียบลง แบบรู้สึกได้
เออ เฮ้ยของก็ดีของก็ดีนะฮะใครสนใจก็ลองดู เดี๋ยวลงอันนี้ไปก่อนเดี๋ยวลองของผมอีกอันหนึ่งเป็น zic zic top เหมือนกันแต่ใส่กับ Accord ตาเพชรอันนี้ใส่กับแจ๊ส
อ่า เดี๋ยวรอ อี พี สองอยากไป test
โคตรนิ่งเลยอ่ะ
อยาก test แล้ว
เออโอเคโอเควันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้า
เนี่ยรู้สึกมันสั่นน้อยลงด้วยนะมันแบบกระพือน้อย
จริง จริง
นิ่งเลยอะ
จริงแค่เสียงก็เสียงก็รู้แล้วเสียงไม่ตอนแรกยังว่าเอ้ยรถเออเสียงดังยังว่าอยู่มันเออ
ดัง
เออว่ะเฮ้ยดีจริงว่ะดีจริงว่ะโอเคโอเค
<laughs> ดังขึ้น ของดี
ของดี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 ราคาถูก
ลองโฆษณาร้านเขาหน่อยวะ รู้กันละรู้หมดแล้วมั้งอะไรนะบี ออโต้ช็อป
อะไรนะถ้าอยู่นอกมินอะมาแถวนี้ นั่นแหละโอเคเดี๋ยวว่ากัน ไป อ่าพี่เดี๋ยว